ดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกับคุณสุทธิดาเกตวิทย์นะคะในขณะที่ผู้คนทั่วโลกกำลังเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทรัมป์คุณสุทธิดาเขาบอกว่าเขาทำงานแต่คนอเมริกันเนี่ยฉลองอย่างมีความสุขถามว่าจุดประสงค์ของเขาเนี่ยพูดแบบนี้ทำไมนะคะ
ครับ
คือคนที่ได้ฟังได้ยินคำนี้ออกมาเนี่ยหลายคนแบบว่าต้องหยุดนิ่งแล้วก็คิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าทรัมป์เนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่แต่ว่าชัดเจนแล้วว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้ตำหนิชาว
ค่ะ
อืม
อเมริกันแต่ว่าบอกว่าเขาทำงานเนี่ยเพื่อที่จะให้ชาวอเมริกันมีความสุขในปี 2019 นะคะ
แหมเดี๋ยวไปดูท่าทีของทรัมป์ต่อเรื่องนี้นะคะ
เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะติดตามความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันในช่วงนี้นะคะเรื่องของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ยังคงมีควันหลงอยู่แต่ว่าเป็นทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ส่งสารเนื่องในวันปีใหม่ให้แก่ชาวอเมริกันซึ่งก็เป็นการส่งสารส่งข้อความไปถึงประชาชนที่ไม่เหมือนผู้นำคนอื่นเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดนั้นเขาบอกมาว่าในช่วงวันหยุดปีใหม่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขแต่ตัวเขาเองใช้เวลาทำงานอยู่ที่ทำเนียบขาวเพื่อสะสางงานซึ่งทรัมป์ก็ออกตัวนะคะว่าที่พูดแบบนี้ไม่ได้ต้องการตำหนิชาวอเมริกันที่ใช้เวลาไปกับการจัดงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองกันเพียงแต่จะชี้ให้เห็นว่าชาวอเมริกันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกในปี 2019 ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะสำหรับทรัมป์เองนะคะอย่างที่บอกไปว่าต้องสะสางงานหนึ่งในประเด็นที่เขาต้องเร่งแก้ปัญหาก็คือการไปเจรจากับวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตเกี่ยวกับการผ่านงบประมาณในการสร้างกำแพงกั้นพรมแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกเพื่อยุติวิกฤตชัตดาวน์หรือการหยุดทำงานของหน่วยงานรัฐบาลที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตยังไม่เห็นชอบเกี่ยวกับการผ่านงบ 5,000 ล้านดอลลาร์ไปสร้างกำแพงค่ะและล่าสุดทรัมป์เองก็ทวีตข้อความเชิญบรรดาผู้นำในสภาคองเกรสเข้าพบในวันพุธนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะเพื่อรับฟังการสรุปเรื่องความมั่นคงด้านชายแดนที่ทำเนียบขาวจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิซึ่งก็จะเป็นการพบปะกันครั้งแรกระหว่างนายทรัมป์แล้วก็บรรดาผู้นำพรรคเดโมแครตอย่างนางแนนซี่เพโลซีแล้วก็ชัคชูเมอร์ในปีนี้ค่ะ ส่วนประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนที่ระหองระแหงกันไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามการค้าเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรื่องที่สหรัฐใกล้ชิดกับไต้หวันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับจีนเหมือนกันค่ะหลูกังโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาพูดถึงกรณีที่สหรัฐลงนามในกฎหมายความริเริ่มรับประกันเอเชียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการยืนยันอีกครั้งถึงพันธสัญญาของสหรัฐที่มีต่อไต้หวัน โดยบอกนะคะว่าร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวและแถลงการร่วม3ฉบับระหว่างจีนและสหรัฐอย่างร้ายแรงรวมไปถึงถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนอย่างหยาบคายซึ่งจีนขอแสดงความไม่พอใจอย่างจริงจังค่ะนายหลูก็ยังเรียกร้องให้สหรัฐยึดมั่นในหลักการจีนเดียวและดำเนินการกรณีของไต้หวันอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐรวมไปถึงสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันต้องเสียหายมากขึ้นด้วยสำหรับไต้หวันถือว่าเป็นประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้นะคะจีนยังอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนที่ล่วงละเมิดไม่ได้ของจีนโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็เพิ่มแรงกดดันต่อไต้หวันนับตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าที่สนับสนุนการเป็นเอกราชได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2559 ค่ะ ต่อกันที่คิวบานะคะมีพิธีฉลองการปฏิวัติคิวบาครบรอบ 60 ปีไปเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะทางด้านของราอูล คาสโตรเลขาธิการคนที่ 1 ของพรรคคอมมิวนิสต์คิวบาและเป็นอดีตประธานาธิบดีคิวบาก็ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ที่เมืองซานติอาโกเดคิวบาที่สุสานฟิเดลคาสโตรอดีตผู้นำปฏิวัติคิวบาที่ถึงแก่อสัญกรรมไปเมื่อปี 2559 เนื่องในพิธีฉลองการปฏิวัติคิวบาครบรอบ 60 ปีซึ่งราอูค่ะก็ประณามการที่รัฐบาลสหรัฐกลับมามีนโยบายเผชิญหน้ากับคิวบาอีกครั้งหลังจากที่เพิ่งรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตและความเป็นมิตรกันในรัฐบาลอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งคาสโตรบอกว่ารัฐบาลสหรัฐกลับมาใช้นโยบายเผชิญหน้ากับคิวบามองว่าประเทศสันติอย่างเช่นคิวบาเป็นภัยคุกคามกับภูมิภาคและหาเรื่องกล่าวโทษคิวบาว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องไม่ดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแต่ว่าคิวบาเองพร้อมที่จะฟื้นฟูความสัมพันธวิภาคีกับสหรัฐอีกครั้งนะคะสำหรับแถลงการในโอกาสการปฏิวัติคิวบาครบ 60 ปีมีขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีมิเกล ดิอาสกาเนลวัย 58 ปีเป็นประธานาธิบดีคนแรกของคิวบาที่ไม่ได้มาจากครอบครัวคาสโตรแล้วก็มีขึ้นในช่วงที่ฝั่งของบราซิลค่ะประธานาธิบดีชาอีโบโซนาโรนักการเมืองขวาจัดได้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างรัฐบาลฝ่ายขวาในภูมิภาคละตินอเมริกาหลายชาติกับรัฐบาลคิวบาที่ตอนนี้เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นจนรัฐบาลมีแผนที่จะออกนโยบายรัดเข็มขัดเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วค่ะ ตามกันต่อสำหรับผู้เสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะจากเหตุแก๊สระเบิดที่อาคารอพาร์ตเมนต์ทางภาคกลางของรัสเซียซึ่งทางสำนักงานผู้ว่าการท้องถิ่นรายงานค่ะว่าพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 21 ศพแล้ว แล้วก็ยังคงมีผู้สูญหายอีกประมาณ 23 คน ภายหลังจากที่แก๊สระเบิดที่อาคารอพาร์ตเมนต์ในเมืองแมกนิโตกอสแถบเทือกเขาอูราวนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าได้ช่วยผู้รอดชีวิตออกมาจากซากอาคารได้ 5 คน รวมไปถึงทารกเพศชายวัย 11 เดือน ซึ่งติดอยู่ในซากอาคารนาน 35 ชั่วโมง ท่ามกลางสภาพอากาศที่รัสเซียเนี่ยหนาวเย็นอย่างมากนะคะ ติดลบ 17 องศาเซลเซียส ส่วนผู้อยู่อาศัย 86 คนก็พบว่าไม่ได้เป็นอันตรายใดๆ ขณะที่ทารกคนดังกล่าวนะคะ ก็ถูกนำตัวส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงมอสโกแล้ว ล่าสุดยังคงมีสติแต่อาการก็ถือว่าสาหัสมากค่ะสำหรับปฏิบัติการกู้ภัยยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง หน่วยกู้ภัยก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวติดลบ ในช่วงที่ยังคงต้องออกค้นหาผู้สูญหายตามซากคอนกรีต แล้วก็เศษเหล็กรวมไปถึงต้องระวังไม่ให้กระทบกระเทือนโครงสร้างเก่าของอพาร์ตเมนต์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอดีตสหภาพโซเวียตนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้อยู่อาศัยประมาณ 1,100 คนได้ แรงระเบิดทำลายอพาร์ตเมนต์ไป 47 ห้อง แล้วก็ตึกใกล้เคียงด้วย ทำให้ประชาชนหลายสิบคนต้องไร้ที่อยู่กันในช่วงปีใหม่ ซึ่งเป็นเทศกาลหยุดยาวแห่งปีของรัสเซียก็เหมือนกับที่อื่นๆทั่วโลกค่ะ ก็ยังคงมีผู้สูญหายอีก 23 คนด้วยกันนะคะ ก็คงต้องรอติดตามข่าวกันในวันพรุ่งนี้ว่าจะพบความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ภาวนาให้ผู้สูญหายทุกคนปลอดภัยนะคะคุณสุทธิดาคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของข่าวต่างประเทศในช่วงนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เอาล่ะเปลี่ยนบรรยากาศการเมืองบางคนบอกช่วงนี้มันร้อนเหลือเกินพาคุณผู้ชมไปดูอะไรที่มันเย็นๆแล้วก็สบายตากันบ้างนะคะในสารคดีเชิงอนุรักษ์ชุด SOS Save Our Sea คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนำเสนอเรื่องราวการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางทะเลตอนที่1เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะคะว่าท่องเที่ยวอย่างไรและท่องเที่ยวที่ไหนจึงจะเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ
ความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวอ่าวปากวาราจังหวัดสตูลไม่ต่างกับอัญมณีแห่งทะเลที่อยู่ตอนใต้สุดของประเทศไทย ทะเลสตูลบ่มเพาะความงดงามนับล้านปีก่อนจะค่อยๆเผยโฉมให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ การมาเยือนในฐานะนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องเข้าใจถึงความสำคัญของหินทุกก้อนที่ใช้เวลาเดินทางนับล้านปี การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทะเลดึกดำบรรพ์แห่งนี้
คือถ้าเป็นการท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์เนี่ย มันจะเน้นที่ปริมาณ
อืม
แล้วก็มันจะมีการแข่งขันสูง
ครับ
ซึ่งมันก็ต่างกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งเราเน้นที่คุณภาพของนักท่องเที่ยว
อืม
เพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่ เนี่ยครับ เราจะเน้นว่าเราจะต้องมีการคัดกรองนักท่องเที่ยวที่ ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมจริงๆ มันจึงเป็นที่มาของการว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เพราะฉะนั้น การเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็จะมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว
แม้การท่องเที่ยวจะนำมาซึ่งรายได้มหาศาล แต่ชาวสตูลยังคงหวงแหน สิ่งที่บรรพบุรุษได้รักษาเอาไว้ให้พวกเขาเป็นอย่างดี จึงเกิดการรวมกลุ่มในนามของชุมชน 5 กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ จากบ้านปากบารา บ้านบ่อเจ็ดลูก บ้านโตโลไส บ้านหัวทาง และบ้านท่าพยอม ในพื้นที่อำเภอละงู ซึ่งให้บริการนักท่องเที่ยว โดยเรือประมงพื้นบ้านนำเที่ยว เพื่อการอนุรักษ์โดยชุมชน
ไม่มีใครรู้จักพื้นที่ดีเท่ากับคนในพื้นที่ อีกอย่างหนึ่งการให้บริการนำเที่ยวโดยชุมชนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเกาะเขาใหญ่เนี่ยถูกประกาศให้เป็นอุทยานธรณีโลกเพราะ ความสำคัญทางธรณีวิทยา คนนอกเนี่ยไม่รู้เลยว่าหินก้อนหนึ่งเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ยกตัวอย่างเกาะเขาใหญ่เนี่ย มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับเทือกเขาหิมาลัย การที่จะบรรยายให้หินก้อนหนึ่งเนี่ยมีคุณค่าเหมือนเพชรเนี่ยมันต้องใส่จิตวิญญาณมันต้องใส่อารมณ์ความหวงแหนแล้วก็ ความอนุรักษ์ความรักบ้านเกิดเข้าไปเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่จะมาบรรยายเรื่องของความรักของท้องถิ่นเนี่ยไม่ดีเท่ากับคนในพื้นที่
จากที่สตูลคุณผู้ชมคะ SOS Save Our Sea ของเราสัปดาห์หน้านะคะวันพุธเจอกันอีกครั้งจากสตูลจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามกันในช่วงของ
ครับ
TNN ข่าวดึก